โอเคครับ อัปเดตนิดนึงนะ โอเค อันนี้เครื่องเก่านะครับ โครงเก่าก็ ยกเครื่องลงมานะครับ ยกเครื่องลงมาเสร็จแล้วก็อันนี้กำลังทำโครงใหม่ครับ โอ้ละเกะละกะ ก็วันนี้ก็เชื่อมได้นะ เชื่อมได้นิดนึงนะครับ เชื่อมได้นิดนึงแล้วก็ อ่าโอเค ให้ดูนิดนึงนะ อันนี้ก็ใช้สแตนเลสห้าหุ่นนะครับห้าหุ่น อ่า ตรงนี้ก็ห้าหุ่นนะ ตัวนี้หกหุ่น นะ ตัวนี้สี่หุ่นนะครับ ตัวนี้สามครับ อ่า ตรงไหนไม่จำเป็นเราก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวลองทำดูก่อนนะ คือถ้าเกิดว่ามันไม่แข็งแรงก็จะดามดามนะครับ แต่ว่า อาจจะเอาแค่เท่าที่มันมันพอได้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเอาเครื่องยกขึ้นให้ดูนะ ว่ามันจะได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้อง เอ่อ เดี๋ยวนะครับน็อตก่อน โอเค ชูเด โอ้ทั้งวันเลยครับ วันนี้ทั้งวัน ตึ๊ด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  หัวลงแล้วนะครับ หัวลงแล้วก็ใส่น็อตแป้น โอเค นะ ลงล็อกละ เดี๋ยวผมล็อก โอเคครับ นะ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ โอ้วันนี้ทั้งวันเลย มืดค่ำแล้ว <laughs> เชื่อมก็มองไม่ค่อยเห็น โอเคนะ ก็ตั้งเครื่องได้แล้วครับ นะครับ ถามว่ามันงอกแงกงอกแงกไหมนะ ก็ดูเหมือนงอกแงกงอกแงกนิดนึง แต่ว่า อ่า ถ้าเราเดี๋ยวนะ ดูล็อก อ่ามันก็ลงล็อกของมันแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคอันนี้ก็ สี่ขานะ แท่นก็ทำเหมือนของเดิมนะครับมันจะได้ง่ายดูนะ มันจะได้ใส่กับของไอตัวนี้ได้นะขนาดเท่ากันเป๊ะ แล้วก็ตัวนี้นะ อ่าเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะวาง โอ้ถังน้ำมัน เฮ้ยทำไมมันฉิวเฉียดจังวะชิบหายละ อึ๊บอือหือ โอ้โห ฉิวเฉียดเลย ฉิวเฉียดฉิวเฉียด อืม โอเคเดี๋ยวนะ เอ่อต้องทิ้งน้ำหนักมาด้านนี้เนาะโอเค โอ้อันนี้ใกล้ไปนิดนึงนะ ใกล้ไปนิดนึง ใกล้ไปนิดนึง ก็คือไอตัวเนี้ยผมทำชิดกว่าเดิมนะครับก็คือจะเห็นว่า ถ้าเอาถ้าเอาเหล็ก เดี๋ยวนะเอาเหล็กทาบนะ จะเห็นว่าตัวเนี้ย มันห่างกับ นี้ประมาณแค่ ไม่ถึงนิ้วประมาณนิ้วหนึ่งนะนิ้วนิดๆนะ อ่ายิ่งใกล้ก็จะยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งใกล้ก็จะยิ่ง อ่าแบกง่ายนะครับแบกง่ายมันจะไม่หนักนะ โอ้โหแต่ว่าอันนี้ถามว่ามันโดนไหมนะ ถ้าเครื่องมันสั่นถ้าเครื่องมันสั่นมันอาจจะโดนนะเนี่ยฝาถังน้ำมัน อืม ก็สูตรเดิมนะครับแต่ของเดิมอุ้ย ถังทำไมมัน อ๋อนึกว่าถังแตก ก็ใกล้ใกล้ไปนิดนึงนะ ถามว่าได้ไหม เดี๋ยวถ้ามันไม่ได้ก็อาจจะลองแหวนสักตัวหนึ่งนะพอลองแหวนสักตัวก็จะจะห่างจากเดิม แต่ถามว่ามันโดนไหมมันก็คงไม่โดนครับ นะ มันคงไม่โดนแต่ว่า ถ้ามันกระแทกอ๋อเดี๋ยวนะ ข้างบนยังไม่ได้ชิดดีๆนะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าตรงนี้ เดี๋ยวนะหมุนแป๊บนึง เดี๋ยวค่อย ก็ คิดว่าน่าจะได้นะครับ คิดว่าน่าจะได้ ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ปลายใบมัน มันห่างประมาณสักสิบห้าเซน ทีนี้ ดัดใหม่ครับ <laughs> ดัดใหม่ใช้วิทยายุทธดัดโอเค น่าจะได้ละตั้งเครื่องได้แล้วก็คงไม่ยากครับเชื่อมโคตรขี้เหร่เลย แต่คิดว่าอยู่นะ เพราะว่าพอกเยอะ จริงๆแล้วปกติอาจจะต้องค้ำตัวนี้อันหนึ่งนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าว่าจะต้องค้ำไหมนะ ถ้าค้ำตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะลดลดการสั่นสะเทือนนะครับถ้าค้ำตัวนี้ขึ้นมานี่ จะแข็งแรง แต่ว่า ตอนที่เราใส่วงครับ เดี๋ยวพอใส่ใส่วงปุ๊บมันก็จะแข็งแรงขึ้น เราค่อยดูนะ เพราะว่าถ้าเสริมเข้าไปก็เพิ่มน้ำหนักครับ ตัวนี้จะเอาให้เบาสุดๆเลยครับ โอเค อัปเดตแค่นี้เนาะ ไม่ได้มีอะไรหรอกครับทำไปนั่งทำทั้งวันเลยจนมืดจนค่ำ โอเคครับ